สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jolly The Moments Podcast ที่จะชวนคุณมาพักใจกับโมเมนต์เล็กๆ ที่ทำให้ชีวิตเราใหญ่ขึ้น วันนี้อยากชวนทุกคนมาคุยกันเรื่อง Resilience หรือที่เราเรียกง่ายๆว่าความสามารถในการฟื้นตัว บางวันเราตื่นขึ้นมาแล้ว รู้สึกว่าโลกทั้งโลกไม่ยุติธรรมเลย สิ่งที่ดังชัดเจนที่สุดในหัว อาจเป็นคำว่าไม่ คุณไม่ใช่คนที่เราเลือก เราขอปฏิเสธ คำเหล่านี้มันหนักจนอดถามตัวเองไม่ได้ว่าทำไมต้องเป็นฉัน แล้วน้ำตาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ไม่นานมานี้เราก็มีเช้าแบบนี้ค่ะ ตื่นมาแล้วรู้สึกท้อแท้กับการหางาน และสิ่งที่ได้ยินบ่อยกว่าคำตอบอื่นใดก็คือ การถูกปฏิเสธ มันทำให้เรารู้สึกไร้ค่า และไม่รู้จะก้าวต่อไปยังไงดี แต่สุดท้ายเราก็ยังลุกขึ้นมา ทำสิ่งที่ต้องทำของแต่ละวัน ตอนเย็น พอแดดร่มลมตก ก็ผูกเชือกรองเท้า เดินออกไปข้างนอก เดินรอบสนามเหมือนทุกวัน แปดรอบ สองกิโลไปกลับ ในขณะที่หัวใจรู้สึกอ่อนแอ แต่ร่างกายยังเดินต่อได้ นั่นแหละค่ะ โมเมนต์เล็กๆที่เราเห็นว่า resilience ของเรายังอยู่ตรงนี้ นักจิตวิทยาของ American Psychological Association อธิบายว่า resilience ไม่ได้หมายถึงการไม่ล้ม ไม่ร้องไห้ หรือไม่เจ็บปวดเลย แต่คือกระบวนการในการปรับตัว และความสามารถในการฟื้นกลับมาได้ หลังผ่านความยากลำบาก ความสูญเสีย หรือความเครียด ลองนึกถึงต้นไม้ที่มีรากลึกค่ะ พายุแรงแค่ไหน ลำต้นอาจจะโอนเอ็น กิ่งก้านอาจจะหักบ้าง แต่เพราะรากหยั่งลึก ต้นไม้ก็ยังยืนอยู่ได้ มนุษย์เราเองก็ไม่ต่างกันเลยค่ะ รากของเราอาจเป็นครอบครัว เพื่อนฝูง ค่านิยม หรือกิจวัตรเล็กๆที่คอยยึดเหนี่ยวเราไม่ให้ล้ม ในทางสมอง งานวิจัยด้านประสาทวิทยา บอกไว้ว่า การฝึกจดบันทึกสิ่งดีๆ ที่เรารู้สึกขอบคุณในแต่ละวัน หรือที่เรียกว่า gratitude journaling และความมีสติหรือ mindfulness สามารถสร้างเส้นทางประสาทใหม่ ที่ช่วยให้สมองเรียนรู้การกลับมายืนขึ้นได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆ บางครั้ง Resilience ไม่ได้อยู่ในเรื่องใหญ่โต แต่ซ่อนอยู่ในโมเมนต์เล็กๆ ที่เรามักมองข้าม เช่น วันที่เราตัดสินใจลุกจากเตียง แม้เมื่อคืนจะร้องไห้ทั้งคืน วันที่เราอยากออกไปเดินรับลม ทั้งที่ไม่อยากทำอะไรเลย วันที่เรายกหูหาเพื่อนสักคน เพื่อบอกว่า วันนี้ฉันไม่โอเค ทั้งหมดนี้คือหลักฐานว่าเรามี resilience อยู่แล้ว เพียงแต่เราอาจไม่ทันได้เห็นมัน แล้วถ้าอยากให้รากของเราลึกขึ้น แข็งแรงขึ้น จะทำยังไงได้บ้างคะ ก็ต้องเริ่มจากความสัมพันธ์ งานวิจัยของ Harvard Study of Adult Development ซึ่งเป็นงานวิจัยด้านความสุขที่ยาวนานที่สุด บอกว่าความสัมพันธ์ที่ดีและอบอุ่น คือกุญแจสำคัญของการมีชีวิตที่ฟื้นตัวได้เสมอ แค่โทรหาใครสักคน หรือส่งข้อความสั้นๆว่า คิดถึงนะ ก็เหมือนการรดน้ำให้รากของเรามีพลังค่ะ การมีความหมาย วิกเตอร์ แฟรงเคิล นักจิตวิทยาที่รอดชีวิตจากค่ายกักกันนาซีบอกว่า คนเราสามารถทนทุกสิ่งได้ หากยังมีเหตุผลให้มีชีวิตอยู่ การมีเป้าหมายเล็กๆในแต่ละวัน เช่นอ่านหนังสือหนึ่งบท หรือเดินรอบสนาม ก็เป็นการสร้างความหมายให้ชีวิต การมี mindfulness และ gratitude คือการหยุดหนึ่งนาที หายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า วันนี้ฉันยังอยู่ตรงนี้นะ หรือเขียนสิ่งเล็กๆที่เรายังขอบคุณ เช่น กาแฟแก้วนี้ทำให้ฉันยิ้มได้ นี่คือวิธีที่วิทยาศาสตร์ยืนยันแล้วว่าช่วยให้สมองแข็งแรงขึ้น และสุดท้าย การดูแลร่างกาย การนอนให้พอ ออกกำลังกายเบาๆ หรือเดินรับลม คือการเสริมพลังใจให้มีที่ยึดเหนี่ยว เพราะใจแข็งแรงได้ยาก ถ้ากายเราอ่อนล้าเกินไป สุดท้ายแล้ว การร้องไห้ การถามตัวเองว่า ทำไมต้องเป็นฉัน ไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอเลย แต่มันคือส่วนหนึ่งของการหยั่งรากให้ลึกลงไปอีก และทุกครั้งที่เราผ่านวันยากๆมาได้ รากของเราก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้น เพื่อรอวันที่เราจะได้ผลิบานอีกครั้ง จำไว้นะคะ คุณไม่ได้ยืนอยู่ลำพัง และคุณยัง rooted in resilience อยู่เสมอ แม้โลกจะผลักคุณออกไปไกลแค่ไหนก็ตาม แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับ Jolly The Moments ค่ะ Bye.